หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่ ล่าสุดครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้มีข่าวว่าพวกเขาเล็งผู้รักษาประตูคนใหม่แทนที่ดาบิดเดเคอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับล่าสุดครับในเวลานี้นะครับสื่ออย่างเดอะการ์เดียนก็ออกมาตีข่าวครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ล็อกทางอังเดรโอนาน่าครับผู้รักษาประตูของทางอินเตอร์มิลานเป็นเป้าหมายที่จะมาแทนที่ของดาบิดเดเคอาครับ โดยสัญญาฉบับปัจจุบันครับของทางดาบิดเดเคอาจะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แหละครับโดยในรายงานข่าวครับก็มีการรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับดาบิดเดเคอาตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับแต่อย่างไรก็ตามสัญญาฉบับใหม่ของ เดเคอา กับแมนยูไนเต็ดก็ยังไม่ลงเอยกันสักทีนะครับจนถึงนาทีนี้ครับโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของดาบิดเดเคอาครับรับกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวซึ่งในตอนนี้ครับก็มีรายงานข่าวด้วยนะครับว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบียสนใจดึงตัวดาบิดเดเคอาไปร่วมทีมด้วยแหละครับซึ่งดูจากสถานการณ์ณเวลานี้ถือว่ามีโอกาสสูงมากๆแล้วครับที่ทางดาบิดเดเคอาน่าจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจากกรณีดังกล่าวครับล่าสุดเดอะการ์เดียนก็ตีข่าวครับว่าถ้าเกิดเดเคอาย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจริงๆแล้วก็ครับในเวลานี้พวกเขาได้วางแผนสำรองไว้แล้วนะครับโดยล็อกเป้าหมายเลขหนึ่งนั่นก็คือทางอังเดรโอนาน่าครับผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานแหละครับโดยในรายงานข่าวก็มีการรายงานบอกว่าอังเดรโอนาน่าครับเป็นผู้รักษาประตูที่มีคุณสมบัติตรงสเปคตามที่เอริกเทนฮากอยากได้ตัวไปร่วมทีมครับ นี่เลยครับจากสถิติจ่ายบอลแม่นยำ เจ็ดสิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เซฟไป สี่สิบแปด ครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเซฟก็ดีและก็เล่นบอลกับเท้าได้อีกด้วยครับซึ่งนอกจากนี้นะครับอังเดรโอนาน่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เขาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเก็บไป แปด คลีนชีทด้วยกันมากที่สุดครับและก็ได้รับรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครองแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของแมนยูไนเต็ดเหมือนกันครับที่จะไปดึงอังเดรโอนาน่ามาร่วมทีมแบบง่ายๆเพราะว่าตอนนี้ครับอีกหนึ่งสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีก็อยากจะได้ตัวอังเดรโอนาน่าไปร่วมทีมเหมือนกัน ซึ่งนอกจากอังเดรโอนาน่าแล้วนะครับลิสต์รายชื่อผู้รักษาประตูที่แมนยูอยู่ในข่ายว่าอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมครับมีใครกันบ้างครับไล่มาตั้งแต่ดิโอโกโชต้าครับของทางปอร์โตดาบิดรายาของเบรนท์ฟอร์ดครับและโดมินิกลิวาโควิชครับผู้รักษาประตูของโครเอเชียซึ่งตอนนี้เล่นอยู่กับดินาโมซาเกร็บครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับกรณีของดาบิดเดเคอากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าเดเคอาควรจะอยู่ต่อหรือควรจะย้ายออกจากสโมสรและถ้าเกิดมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆครับผู้รักษาประตูคนต่อไปที่จะมาแทนที่ของดาบิดเดเคอาควรจะเป็นใครคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับและอย่าลืมครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ